คนผิวดี ไม่มีสิว ไม่มีฝ้า ไม่มีริ้วรอยก่อนวัย เขาทำกันแบบนี้ เพื่อนๆหลายคนนะครับอยากมีผิวที่ดี แต่เผลอลืมขั้นตอนบางขั้นตอนในการดูแลผิวไป วันนี้นะครับผมเลยจะมาสรุป ห้า ขั้นตอนนะครับในการดูแลให้ผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี หนึ่งนะครับทำความสะอาดผิวหน้าให้ดี เน้นนะครับว่าทำความสะอาดให้ดี วันนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดผิวหน้าแบบ Double Cleansing ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้ลองนำไปใช้กัน เช่น การเลือกใช้นะครับ Cleansing Cream เช็ดผิวหน้าก่อนล้างหน้า แล้วก็ค่อยมาล้างหน้าด้วยสบู่อีกครั้งหนึ่งครับ วิธีนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถเอาสิ่งสกปรกประเภทที่ชอบน้ำมัน แล้วก็ประเภทที่ชอบน้ำเนี่ยหลุดออกจากผิวได้ การที่เราทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีมีประสิทธิภาพนะครับ ก็จะช่วยลดปัญหาผิวไปได้เยอะเลยครับ สองนะครับ ออกแดดทุกครั้งทาครีมกันแดดเสมอนะครับจำคำพูดผมไว้เลยนะครับว่าทาครีมแพงๆหลักแสนนะครับไม่สามารถทดแทนทาครีมกันแดดหลักร้อยได้เลย
Okay.
อย่าลืมนะครับว่าปัญหาผิวหลากหลายปัญหาเลย มีรังสี ยู วี เป็นสาเหตุของปัญหาผิวนั้นๆครับ สามนะครับทำผิวของเราให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ คงไม่ดีแน่นอนเลยถ้าเราปล่อยให้ผิวของเราแห้งนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวของเราแห้งเนี่ยจะทำให้ปราการผิวของเราเนี่ยเสียไป เหมือนหนังสงครามเลยนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนผิวของเราเนี่ยเหมือนกับกำแพงเมือง ถ้ากำแพงเมืองของเราพังทลายศัตรูผิวนะครับก็จะสามารถมาทำลายผิวของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้น แนะนำนะครับให้เพื่อนๆทุกคนนะครับใช้มอยเจอไรเซอร์ทุกวัน เพราะฉะนั้นตามหามอยเจอไรเซอร์ที่เหมาะกับผิวของเพื่อนๆ แล้วใช้เขาทุกวันนะครับ สี่นะครับผลัดผิวหน้าบ้างสัปดาห์ละครั้ง เช่นการเลือกใช้สครับผิวหน้านะครับ เพื่อเอาเซลล์บนผิวหน้าที่ตายแล้วเนี่ยให้หลุดออกไป แล้วก็เอาพวกสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนผิวหน้าของเรานะครับ ให้หลุดออกไปด้วย เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับ ว่าถ้าผิวของเราเนี่ยเปรียบเสมือนบ้าน แล้วบ้านของเราไม่ได้ทิ้งขยะเลย สภาพบ้านจะเป็นยังไง ห้านะครับ ดูแลปัญหาผิวให้เหมาะกับสถานการณ์ บางครั้งนะครับปัญหาผิวบางอย่างเนี่ยก็เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ เช่นเรื่องสิว ถ้าเราเป็นสิวนะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้รีบดูแล อย่างเช่นเวลาเรามีสิวอักเสบขึ้นมานะครับ ให้รีบมองหาผลิตภัณฑ์นะครับ ที่จะมาแต้มสิวของเราเนี่ยให้ยุบไวขึ้น แล้วรีบลดการอักเสบของสิวเขาซะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีปัญหานะครับ ตามมาในวงกว้าง เช่นพวกรอยสิวหรือหลุมสิวเป็นต้นนะครับจำไว้นะครับ มีปัญหาผิวรีบดูแล แล้วปัญหาผิวต่างๆที่จะตามมาเนี่ยจะยิ่งน้อยลงไปครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ กลับไปดูวนอีกสักรอบสองรอบนะครับ เพื่อที่จะได้จำได้ว่าขั้นตอนการดูแลผิวนะครับ มีอะไรบ้าง ผมเชื่อมั่นเลยนะครับ ว่าถ้าเราสามารถดูแลผิวได้ครบทุกขั้นตอนเนี่ย แล้วก็สามารถดูแลผิวได้อย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อนๆก็จะมีผิวที่ดูสุขภาพดีได้เลยครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ที่สำคัญที่สุดนะครับ เมื่อเพื่อนๆมีความรู้ในการดูแลผิวแล้ว อย่าลืมที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตกันด้วยนะครับ